สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับจะมาวิเคราะห์คดีดังนะครับที่มีอดีตนางงามดังวางแผนกับกิ๊กหนุ่ม นะครับอุ้มอดีตแฟนนะครับแฟนคนจีนสีเทานะครับซึ่งมีหมายจับ จับยัดกล่องลงจากคอนโดนะครับเรียกค่าไถ่ประมาณเกือบสี่ล้านบาท เป็นข่าวดังไปเรียบร้อยแล้วและก็ได้รับเงินรับทองกันไปเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็โดนซ้อนแผนจับกุมมาได้หลายคนแล้วนะครับก็ล่าสุดได้ข่าวว่าศาลได้ออกหมายจับ นะอดีตนางงามพร้อมแฟนหนุ่มคนไทยเรียบร้อยแล้วได้ข่าวว่าโดนรวบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คดีนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า แม้กระทั่งคนรักหรือเมียของตัวเราเองยังไว้วางใจไม่ได้ รู้ว่าเราเป็นคนสีเทามีหมายจับ นะแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนมีตังค์ก็ไปวางแผนกับชู้ตัวเองที่คบซ้อนมา หลังจากนั้นก็วางแผน นะอุ้มตัวจากคอนโดใส่กล่อง นะครับเอาไปที่หัวหินแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่ได้เงินได้ทองไปก็ปล่อยตัวมาทางฝ่ายผู้เสียหายซึ่งมีหมายจับประเทศจีนก็ไม่กล้าแจ้งความเพราะตัวเองก็มีหมายจับเหมือนกัน พูดง่ายเทาเจอเทา นะนะครับ คดีนี้นะครับผมอยากจะมาให้ความรู้ ทางด้านกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการเรียกค่าไถ่ ความผิดฐานเรียกค่าไถ่นั้นอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสิบสามผู้ใดได้มาเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่หมายถึงมีเจตนาพิเศษเพื่อจะได้ค่าไถ่ ได้มีการเอาตัวบุคคลอายุกว่าสิบห้าปีขึ้นไปโดยใช้กำลังประทุษร้าย หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังบุคคลใด มีโทษจำคุกตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีปรับ สามแสน ถึง สี่แสน หรือจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต นะครับนะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่เป็นคนจับตัวเนี่ยนะร่วมกันจับตัวอันเนี้ยเรียกค่าไถ่คนนี้ก็เรียกว่ามีความผิดฐานเป็น ผู้ตัวการร่วม นะในการจับตัวบุคคลมาเพื่อเรียกค่าไถ่ ส่วนบุคคลที่สนับสนุนช่วยเหลืออำนวยความสะดวกเช่น สอดส่องดูดูความเคลื่อนไหว นะครับคอยแจ้งข่าวคอยสะกดรอยอะไรต่างๆนะครับไม่ได้ร่วมจับกุมอันนี้เขาเรียกว่าผู้สนับสนุน มีความผิดตามมาตราสามร้อยสิบสี่ ต้องระวังโทษเช่นเดียวกับตัวการคือติดคุกเท่าเทียมกันนะฮะ คนอีกประเภทหนึ่งนะครับคือเป็นคนกลางเจรจาให้จ่ายเงินค่าไถ่ก็มีโทษจำคุกตั้งแต่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีแล้วก็ปรับและจำคุกตลอดชีวิตคดีนี้โทษหนักทั้งนั้นครับอย่าหาทำนะครับติดคุกหัวโตนะครับอย่างต่ำสุดสิบห้าปี สวัสดีครับ